อ่ะพามาดูข่าวนี้แล้วกันนะมีการโพสต์ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเรื่องของ คุณเผ่าภูมินะโรจนสกุลนะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะมีการออกมาประกาศครั้งสำคัญนะให้กับวงการคริปโตนะโดยใช้ชื่อคำว่า ประเทศไทยนะเตรียมผลักดัน ประเทศเนี่ยสู่คำว่า Digital Asset Hub นะฮะโดยมีการประกาศยกเลิก VAT นะฮะหรือภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเองกับตัวคริปโตนะลองมาดูรายละเอียดกันนิดหนึ่งแล้วกันในบทสัมภาษณ์เนี่ยกระทรวงการคลังต้องการยกระดับอันนี้คุณเผ่าภูมิพูดนะกระทรวงการคลังต้องการยกระดับการระดมทุนของประเทศผ่าน Digital Asset ย้ำนะแสดงว่ารัฐบาลมองเรื่องของการระดมทุนผ่านสินทรัพย์ประเภทนี้นะไม่ใช่แค่ ไอ พี โอ นะไม่ใช่การ การมีแต่หุ้นอย่างเดียวนะมองมองคริปโตเรื่องการระดมทุนแล้วนะฮะนี่คือมุมมองของรัฐบาลไทยนะ คู่ขนานกับเครื่องมือของการระดมทุนอื่นๆอาจจะเป็นตลาดหุ้นนะฮะงั้นคริปโตในไทยอาจจะถูกนำมาใช้ในการระดมทุนมากขึ้นน่าสนใจนั่นหมายความว่าผมเป็นบริษัทนะผมมีบริษัทบริษัทมหาชน ก็ยังไม่อยากจะลงไม่อยากจะระดมทุนผ่านในตัวปกตินะหรืออยากจะระดมทุนผ่าน ไอ ซี โอ ทำได้ไหมนะฮะอันนี้น่าสนใจ ก็จะก็คือเป็นเหรียญนั่นเองนะฮะไม่ได้ผ่านตัวหุ้นนะแล้วมันจะมีปันผลไหมหรือยังไงนะอันนี้ก็น่าสนใจนะเรื่องของการระดมทุนต่อนะครับเดินหน้าพัฒนาสนับสนุนสินทรัพย์ดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบนะนี่คือการแถลงการของคุณเผ่าภูมินะบอกว่ารัฐบาลจะเดินหน้าพัฒนาแบบเต็มรูปแบบเลยเพื่อส่งเสริมการระดมทุนใน เศรษฐกิจดิจิทัลนะฮะแล้วก็ รัฐบาลตั้งเป้าไทยเป็นศูนย์กลางเนี่ยขีดเส้นใต้เลยนะรัฐบาลไทยเนี่ยตั้งเป้าไว้นะว่าจะเป็นศูนย์กลาง Digital Asset Hub นะฮะของภูมิภาคเลยนี่คือการตั้งเป้าของเขานะฮะโดยกระทรวงการคลังออกมาออกมาตรการใหม่ดังนี้นะฮะไล่ไปทีละข้อเลยหลักๆมีทั้งหมดสามข้อด้วยกันนะครับสิ่งที่สนับสนุนหนึ่ง คริปโตเคอเรนซีนะครับคริปโตเคอเรนซีขีดเส้นใต้อันนี้คือเหรียญที่ทุกคนเทรดอยู่นะพวก นั่นแหละนะตามที่คุณไปเก็งกำไรพวกนี้อยู่ในหมวดนี้นะครับคือคริปโตเคอเรนซีถ้าคุณเทรดคริปโตเคอเรนซี และนะโทเค็นดิจิทัลเพื่อการใช้ประโยชน์อันนี้เรียก utility token utility token อาจจะไม่ใช่โทเค็นที่คุณไปใช้เป็นเหรียญอาจจะเป็น เอ็น เอฟ ที เอ็น เอฟ ที คุณเอาไปทำเป็นแต้มแต้มซื้อของขายของนะเอ่อเวลาคุณไปซื้อห้างต่างๆมี point point แลกเป็นเงินอะไรเงี้ยไอ้ point พวกนั้นเนี่ยมันจะอยู่ถ้าเป็นอยู่ในมุมของ cryptocurrency จะอยู่ในฟอร์มของ utility token ได้นะครับแล้วเขาทำเป็น เอ็น เอฟ ที ได้ด้วยเช่นเดียวกันถ้าเป็นสองเรื่องนี้เรื่อง cryptocurrency หรือเรื่องของ utility token นะครับที่ซื้อขายกันตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมคือเริ่มเอาตั้งแต่ปีปีใหม่เลยแล้วกันนะตั้งแต่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไป แบบไม่กับคือจะไม่มีการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับภาษีมูลค่าเพิ่มดูนะยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT สำหรับการโอนสินทรัพย์ดิจิทัล ในมุมของกฎหมายนะครับย้ำอีกรอบสำหรับคนที่ไม่เข้าใจคำนี้นะฮะ ในมุมของกฎหมายนะครับประเทศไทยมองคริปโตเคอเรนซีเป็นการบริการ เนื่องจากเป็นสินค้าที่ไม่มีตัวตน จับต้องไม่ได้เป็น currency ที่อยู่ในอากาศ เพราะฉะนั้นจึงใช้คำว่าโอนนะฮะงั้นถ้าควรไปอ่านคำว่าโอนเมื่อไหร่เนี่ยก็คือจะได้เข้าใจว่ามันก็คือขายนั่นแหละซื้อขาย เวลาคุณซื้อขายโอนคือซื้อขายเนี่ยขายเหรียญสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยเขียนวงเล็บไว้ให้ว่าขายนะไม่ต้องเสีย VAT แล้ว เริ่มเมื่อไหร่ เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งนะฮะมกรา ที่ผ่านมาเลยนะเป็นต้นมา แล้วไม่กำหนดเวลาสิ้นสุดด้วย แบบไม่มีกำหนดเวลาสิ้นสุดคือยาวๆไป เว้นยาวๆไปเลยนะฮะอืม สองครับ เราบอกแล้วว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมีทั้งหมด สาม แบบถูกป่ะหนึ่งคือคริปโตเคอเรนซีสองคือ utility token เมื่อกี้เราพูดไปแล้ว สอง เหรียญสามคือ investment token investment token เนี่ยเป็นโทเค็นดิจิตอลเพื่อการลงทุนนะครับ อันนี้ก็ได้รับการ ยกเว้น VAT เช่นเดียวกันตามเดิม ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย ต้องบอกก่อนก่อนหน้านี้ที่คุณเผ่าภูมิจะออกมาบอกเนี่ยเวลายกเลิกตัว VAT เนี่ยจะยกเลิกแค่ตัว investment token ตัว cryptocurrency ที่คุณเทรดเทรดกันอยู่ตัว utility token ยังคงมี VAT นะ แต่ว่าหลังจากนี้เขาบอกเลยว่ายกหมดเลยนะครับทั้ง สาม แบบ investment token อันนี้เดิมมันก็ยกเว้นอยู่แล้วนะครับเอ่อ cryptocurrency แล้วก็ตัว utility token อันนี้ยกเว้นหมดนะครับสำหรับ VAT อ่ะถือว่าเป็นข่าวดีนะ เดี๋ยวไล่ต่อไปก่อนนะครับ ข้อ สอง ครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กัน อ่านให้จบ ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มที่ซื้อขายผ่าน สาม ช่องทางนี้อ่าขีดเส้นใต้ สาม ช่องทางนี้ได้แก่ หนึ่ง Exchange ที่ได้รับการรับรองจากกลตเดี๋ยวผมเติมให้ <laughs> Exchange ก็จริงแต่ว่ามันต้องเป็น Exchange ที่ได้รับการรับรองจากกลตไม่ใช่ Exchange ไหนก็ไม่รู้นะครับ อันนี้คือเอ่อต้องต้องเป็นอันนั้น สอง ก็คือในหน้าหรือโบรกเกอร์นะครับที่ลงทะเบียนไว้กับกลตเช่นเดียวกัน ถ้าคุณไปเอาโบรกเกอร์ไหนที่ไม่ไม่ได้อยู่การกำกับโดยกลตก็จะไม่อยู่ในกฎหมายนี้นะครับ คือการยกเว้นไอตัวภาษีมูลค่าเพิ่ม และสุดท้ายนะครับก็คือผู้ค้าผู้ค้าสินทรัพย์ดิจิทัลหรือ dealer นะครับภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการนั่นแหละกลตนั่นแหละนะจากเดิมที่ยกเว้นเฉพาะ Exchange นะครับกฎไอ้ข้อที่สองเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดนิดนึง สมัยก่อนเนี่ยจะยกเลิกเฉพาะคุณไปซื้อขายใน Exchange ถ้าคุณโอนเหรียญกันอะไรข้างนอกเนี่ยนอก Exchange เนี่ย ก็จะยังต้องจ่าย VAT อยู่ งงไหมกฎหมายมันจะงงๆมากนะตอนก่อนหน้านี้นะคือจะยกเว้น VAT หรือยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มตอนที่คุณไปซื้อเหรียญเนี่ยหรือคุณเป็นเทรดเหรียญเนี่ยใน Exchange ที่กำกับโดยกลต แล้วถ้าคุณเอาเหรียญนั้นโอนออกมาสมมติว่าเป็นอะไรเป็น เอ ดี เอ เป็นเป็นเอ่อ Ethereum เป็นอะไรเงี้ยคุณโอนออกมาข้างนอกแล้วคุณก็เอามาจะไปซื้อขายผ่านโบรกเกอร์ไอ้แบบเนี้ยคุณยังต้องโดน VAT อยู่ ซึ่งมันกฎหมายมันจะตลกนะฮะซื้อผ่านช่องทางนี้เสีย VAT ซึ่งผ่านช่องทางนี้ไม่ต้องเสีย VAT ตอนนี้ก็เลยเหมือนปรับใหม่หมดเลยบอกงั้น เอ่อทั้ง สาม ช่องทางเลยนะฮะไอตัว Exchange Broker Dealer ก็คือไม่ต้องจ่าย VAT นะครับจากจากเดิมเป็นแค่ตัว Exchange นะฮะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลต้องอยู่ภายใต้การกำกับของกลตนะไม่ใช่ Exchange นอกประเทศเด้อนะมันก็ไม่เกี่ยว ต่อนะฮะ ข้อสามครับ กระทรวงการคลังและสำนักงานกลต.กำลังอยู่ระหว่างการแก้ไขพรบนี่นะ อันนี้ขีดเส้นใต้เนี่ยกำลังจะมีกฎหมายใหม่ออกมากำลังอยู่ในระหว่างการแก้ไขพรบหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งจะมีกำหนดให้โทเค็นดิจิทัลบางลักษณะ เป็นหลักทรัพย์อืมขีดเส้นใต้เป็นหลักทรัพย์ เป็นหุ้นนะเป็นหุ้น เป็นหุ้นมันก็จะมีเงินปันผลอ่ะนี่แหละที่ผมขีดเส้นใต้ว่าก็จะเป็นท่าของการไประดมทุนผ่าน ไอ ซี โอ ใช่ไหมนะอันนี้คือคำเป็นคำถามใช่ไหมนะบริษัทใหญ่ที่ อาจจะเบื่อการระดมทุนในลักษณะเดิมที่ต้องผ่านตลาดหุ้นและตลาดหุ้นไทยก็รู้ๆอยู่ตอนนี้มันก็หุ้นมันก็มีแต่สารวันเตี้ยลงนะฮะก็คงจะเซ็งๆแต่ว่าถ้าสมมติเราระดมทุนผ่าน ไอ ซี โอ เนี่ยโอ้โหมันจะมีความคึกคักเพราะเพราะไงเพราะพวกเราชาวคริปโตมันมันตัวไฮอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ ตัวเข้าไปตัวเข้าไปเล่นอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดมันจะคึกคักดึกดักมันก็อาจจะมี ความสนใจจากบริษัทนะที่อยากจะมาระดมทุนผ่านในตัวไอ้โทเค็นดิจิตอลเนี่ยนะฮะเอ่อก็ลองดูกันแล้วกันนะอันนี้คือนี่นี่ถือว่าเป็น innovation นะ คือคือสหรัฐอเมริกายังไม่ประกาศอะไรขนาดนั้นว่าไอ้ระดมทุนไอ้ ไอ ซี โอ ไอ ซี โอ แล้วเป็นเป็นหลักทรัพย์เลยเป็น security อ่ะนะฮะในขณะที่แกรี่เกนสเลอร์ยังบอกทุกอย่างเป็น security อยู่เลยแล้วทุกคนก็ไม่เห็นด้วยยังทะเลาะกันอยู่เลยแต่วันนี้กลตไทยมาแบบนี้แล้วนะรัฐบาลไทยก็เรียกว่า เหนือเมฆอยู่พอสมควรนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ารายละเอียดเป็นยังไงอันนี้มันเป็นแค่ถ้อยแถลงเมื่อวานนะครับนอกจากนี้มีการพูดถึงทิ้งท้ายเอาไว้อีกนะฮะว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยได้กำหนดแนวทางในภาพใหญ่ว่ารัฐบาลที่รัฐบาลนี้สนับสนุนสินทรัพย์ดิจิทัลเต็มรูปแบบนะอันนี้คุณคุณเศรษฐาฝากมาบอกนะว่าเต็มรูปแบบเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลและการระดมทุนของประเทศโดยต้องคำนึงถึงเสถียรภาพของการเงินนะโดยที่เต็มรูปแบบก็จริงแต่ว่าต้องคำนึงถึงเรื่องของเสถียรภาพการเงินด้วยนะและต้องไม่สูญเสียศักยภาพการพัฒนาด้วยเช่นเดียวกันนะเสถียรภาพต้องมี แต่ว่าโอกาสในการพัฒนาก็ต้องมานะฮะอะไรประมาณนี้นี่คือคุณเผ่าภูมิทิ้งท้ายได้สวยเลยนะครับอ่ะถ้าให้วิเคราะห์กันตาม ตรงๆเลยนะก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีความไม่ชัดเจนเรื่อง อี วี เอ ที มากเลยนะครับคราวที่เราที่เราอ่าน กฎหมายจำได้ไหมพรบเจ็ดเจ็ดสี่เนี่ยมันก็ยกเว้นเฉพาะตัวไอ้ไอ้ investment token น่ะในขณะที่ตัว cryptocurrency กับตัว utility token ก็ไม่ยกเว้นแต่วันนี้ชัดเจนนะแล้วก็ยกเลิกยาวๆไปเลยแบบไม่มีกำหนดนะทั้งหมดเนี่ยที่มันเป็นสามประเภทของ cryptocurrency เนี่ย ก็คือ digital asset นะเขาเรียก digital asset ทั้งหมดเลยยกเลิกไปเลยยาวๆแบบไม่มีกำหนดนะตอนนี้ยังมีความพยายามที่จะปรับตัว ไอ ซี โอ หรือตัวการไอ้โทเค็นดิจิทัลบางประเภทให้กลายมาเป็นหลักทรัพย์อีกต่างหากนะถ้าเป็นหลักทรัพย์เนี่ยมันต้องมีปันผลไหมเราอาจจะได้เห็น เหรียญที่มันมีปันผล เนาะได้ไหมไม่รู้เหมือนกันอ่ะลองดูแล้วกันอันนี้คือสิ่งที่ กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ